วันนี้จะสรุปสาระสำคัญ วิชาปรัชญาการเมืองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับ หนังสือ The Republic หรือหนังสืออุดมรัฐ หรือทฤษฎีว่าด้วยความยุติธรรมนั้น เป็นหนังสือที่สำคัญทางด้านปรัชญาการเมืองของเพโตร ภายในผลงานชิ้นนี้ได้แสดงให้เห็นความสำคัญของแขนงวิชาต่างๆอย่างชัดเจน โดยเสนอปัญหาใดๆ สี่ปัญหา คือ หนึ่ง คนดีจะคืออะไรจะสร้างคนดีได้อย่างไรปัญหาเหล่านี้ เป็นเรื่องของจริยศาสตร์แท้ๆสำหรับเพโตรหรือชาวกรีกโดยทั่วไปจะเห็นตรงกันว่า คนเราจะเป็นคนดีได้ โดยการเป็นสมาชิกของรัฐ เป็นคนดีต้องผ่านกระบวนการแห่งรัฐ สอง รัฐที่ดีคืออะไรจะสร้างรัฐที่ดีได้อย่างไร ปัญหานี้มีการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทางด้านจริยศาสตร์กับการเมือง สาม ความรู้ที่สูงที่สุด ซึ่งคนจะเป็นคนดีต้องมีคืออะไร ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นจากความเชื่อว่าคุณต้องรู้จักความดีและความดีนั้นต้องเป็นความรู้ที่สูงที่สุด เพราะเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตคือการเป็นคนดีในแง่ของจริยศาสตร์ และการเมืองจึงเข้ามาผูกพันกับญาณวิทยาและทฤษฎีว่าด้วยความรู้ และการตอบปัญหาเกี่ยวกับความรู้ต้องมีทัศนะเกี่ยวกับความเป็นจริงว่าเป็นอย่างไร และข้อสี่ ทัศนะรัฐทฤษฎีรัฐศาสตร์จะนำพลเมืองไปสู่ความเป็นคนที่มีความรู้สูงสุดขึ้นได้แก่ความดีอย่างได้อย่างไร เพโตรได้เสนอและอาศัยการศึกษาและการศึกษานั้น เนื่องจากเป็นเกณฑ์ที่สำคัญต้องต้องเข้มงวด ความคิดของเพโตรก่อนที่สมัยต่อมาจะพัฒนามาเป็นทฤษฎีการวิเคราะห์จิตของซิกมันด์ฟรอยด์ สอง ความยุติธรรมตามทัศนะของเพโตรในการอธิบายเรื่องนี้เจเพโตรได้วิเคราะห์ และจุดมุ่งหมายของสังคมที่ดี ในเรื่องของสังคมระดับต้นและสังคมอารยะที่ชี้ให้เห็นว่าสังคมนั้นจะมีลักษณะสอดคล้องกับการที่เพโตรย้ำว่ามันรู้ธรรมชาติ มนุษย์เป็นที่มาของการปกครองทำให้เขาเน้นเรื่องการเลี้ยงดูทารกการเลี้ยงและการศึกษาอบรมพลเมืองอย่างเข้มงวดเพื่ออบรมพลเมืองให้มีลักษณะที่ต้องการไม่ได้ก็แล้วก็จะพอจะสร้างรัฐที่ดีต้องการไม่ได้ไปด้วยองค์ประกอบที่สำคัญทางเศรษฐกิจของรัฐ การท่องเที่ยวกล่าวถึงองค์ประกอบ ทางด้านเศรษฐกิจ การอธิบายถึงปัจจัยที่จำเป็นต่อชีวิต เพโตรเริ่มด้วยการแสดงให้เห็นถึงความที่ว่าคนแต่ละคนนั้นต่างมีความเหมาะสมมีหน้าที่แต่ละอย่างซึ่งการทำตามหน้าที่ของตนในการให้คำนิยามของความยุติธรรมต่อไปในสังคม ประกอบด้วยขั้นตอนความสัมพันธ์ระหว่างโซนซึ่งทำหน้าที่ต่างๆกันสององค์ประกอบทางการทหาร เพโตรได้บรรยายกำเนิดรัฐและชีวิต ความเป็นอยู่ภายใต้แบบเรียบง่ายและความสุขทางวัตถุซึ่งในแง่หนึ่งรัฐดังกล่าวจะเป็นวิถีชีวิตแบบพวกคีนิก คือเป็นพวกที่มีชีวิตนิยม ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่แสวงหาความสุขทางวัตถุนิยม นอกจากนั้นเพโตรยังได้บรรยายลักษณะของคนที่มีธรรมชาติเหมาะแก่การเป็นทหารว่าต้องมีประสาทที่ว่องไว เข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วและแข็งแรงกล้าหาญ ไม่หวาดกลัว มีน้ำใจอย่างสูงส่ง ไม่ทำร้ายพลเมืองหรือทำร้ายกันเอง และความรู้สภาพแวดล้อม ต่อมิสาองค์ประกอบทางด้านปัญญา เพโตรมีความคิดเห็นว่าความต้องการทางด้านวัตถุนั้นทำให้เกิดการรวมตัวทางด้านเศรษฐกิจ ความมีน้ำใจอย่างสูงทำให้เกิดการรวมตัวกัน การทหารและเหตุผลทำให้คนรวมตัวกันทางการเมืองด้วยความเข้าใจ และเมื่อเข้าใจกันแล้วจะทำให้เกิดความรัก เพราะเหตุผลที่ทำให้ทหารเข้าใจว่าตนเองมีหน้าที่รักและปกป้องพลเมือง ทำให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าตนเองมีหน้าที่ปกครอง โดยอาศัยความเข้าใจนี้ก็ทำให้รักรัฐซึ่งตนปกครอง เหตุผลนี้เอง จึงทำให้เป็นเครื่องผูกพันทางการเมืองที่สูงที่สุดในแง่นี้ รัฐที่เพโตรคิดว่าจึงเป็นองค์ประกอบซึ่งเกิดจากเหตุผลองค์ประกอบทางปัญญา ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญและสูงที่สุดแห่งรัฐ สี่ การแสวงหาความยุติธรรมในประเด็นนี้ เพโตรเริ่มด้วยคุณธรรมที่สำคัญสี่ประการ ซึ่งชาวกรีกโบราณเชื่อว่าเป็นอยู่ได้แล้วคือ หนึ่ง ความฉลาด สอง ความกล้าหาญ ความ สาม ความพอดีหรือความรู้จักประมาณ และ สี่ ความยุติธรรม หรือเที่ยงธรรม เมื่อเพโตรอ้างว่ารักและคนดีอย่างสมบูรณ์จึงต้องมีคุณธรรมสี่ประการนี้ จึงไม่มีใครแย้งข้อวิพากษ์วิจารณ์ในความคิดเรื่องนี้ ความยุติธรรมของเพโตรนั้น มีความเห็นเช่นเดียวกับนักรัฐศาสตร์ทางสังคมโดยต้องอาศัยการวิเคราะห์จิตใจของมนุษย์ สอง เมื่อเพโตรได้กำหนดว่าอะไรเป็นมีธรรมชาติอย่างไรก็กำหนดหน้าที่กำกับไปด้วยอย่างเด็ดขาดจากหน้าที่อื่น สาม เพโตรถือว่าความที่ความที่ทำให้จิตใจกับรัฐเป็นสิ่งเดียวกัน สี่ เพโตรเชื่อว่า ความยุติธรรมในบุคคลกับความในความยุติธรรมในรัฐนั้นเป็นสิ่งเดียวกัน ห้า เพโตรใช้สูตรการทำสิ่งที่เป็นหน้าที่ของตน และได้รับสิ่งที่ตนควรได้รับเหมาะแก่การ ธรรมชาติของตนโดย ถือว่าหากคนเราและรัฐเป็น ไปตามกรรมแล้ว ก็ทุกคนจะต้องมีความสุขและเจริญสูงสุด หก จากสูตรดังกล่าวในข้อห้านับว่าเป็นการกำหนด สิทธิของบุคคล โดยถือว่าสิทธิตามธรรมชาติของบุคคลแต่ละบุคคล เทพโอสถ มีหน้าที่ ในการปกปักรักษา พลเมืองต้องมีความจริงใจต่อรัฐมากกว่าเปรียบเสมือน รัฐให้แก่พลเมืองดังนั้น จึงกำหนดชนชั้น จึงแสดงให้เห็นถึงการยอมรับความไม่เท่าเทียมกันของมนุษย์ สอง อริสโตเติล อริสโตเติลนั้นเป็นชาวมามาซิโดเนีย เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปีได้ไปศึกษาที่สถาบันอะคาเดมีของในกรุงเอเธนส์ ของเพโตร ต่อมาได้เดินทางกลับมายังแคว้นมาซิโดเนีย เพื่อเป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ ภายหลังได้กลับมายังกรุงเอเธนส์และเปิด สำนักการศึกษาซิเซียมขึ้นเพื่อค้นคว้าอิสระและบรรยายเกี่ยวกับวิทยาการขนาดต่างๆ เมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์สิ้นพระชนม์ อริสโตเติลจึงได้ย้ายกลับมาที่เมืองอูโบเลีย และถึงแก่กรรมที่นั่นเมื่ออายุ หกสิบสอง ปี อริสโตเติลได้เขียนผลงานชื่อ Politics โดยมีสาระสำคัญโดยการเสนอแนะทางออก เพื่อแก้ไขปัญหาการพัฒนาการทางการเมืองไปสู่รูปแบบของรัฐ ในอุดมคติ การรวบรวมข้อมูลทางการเมืองและการพัฒนา บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และการวิเคราะห์รูปแบบการปกครองของรัฐแบบต่างๆ ทั้งนี้ได้คำนึงถึงจริยธรรมของมนุษย์ภายในรัฐ นัยสำคัญที่ทำให้อริสโตเติลเป็นปราชญ์เมธีคนแรก ที่พยายามเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองกับเศรษฐกิจ โดยชี้ให้เห็นว่าอำนาจกับทรัพย์นั้นมีความเกี่ยวข้องกันอย่าง หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตาม อริสโตเติลได้มีลักษณะที่ไม่ดีต่อพาณิชยนิยม และเงินตราซึ่งรวมไปถึงการมีอคติต่อผู้ที่ทำหน้าที่ปกครอง ขึ้นมาจากพื้นฐานทางเศรษฐีด้วย ต้องมีฐานะคติที่แบ่งแยกเชื้อชาติและชนชั้น โดยถือว่าประชากร จำนวนน้อยเท่ากับเท่านั้นที่ควรมีฐานะ เป็นราษฎรของรัฐ เช่น ทหารผู้มีสิทธิในการปกครอง และตัดสินคดีเป็นต้น ส่วนผู้มีอาชีพที่เป็นคนอื่น เช่น กสิกร ศิลปากร ไม่ได้เป็นราษฎรโดยแท้จริง นอกจากนั้นแล้ว พวกกรรมกรและทาสยังแบ่งชนชั้นต่างชาติก็ไม่ควรมีสิทธิใดๆของรัฐตามทัศนะของอริสโตเติลนั้นนับว่าเป็นวิวัฒนาการทางธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งเริ่มจากการที่เกิดบุคคลแล้วย้ายออกมาเป็นครอบครัวหมู่บ้าน แล้วรัฐในที่สุด รัฐเกิดขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงห่วงใยทางจริยธรรมให้แก่มนุษย์เพราะจริยธรรมนั้นทำให้มนุษย์เป็นสัตว์เป็นมนุษย์ที่สูงกว่าสัตว์และเป็นที่มาของชีวิตที่ดีมีความสุขขององคาพยพของรัฐ หมายถึงบุคคลทุกคนภายในรัฐซึ่งแต่ละคนต่างมีข้อบกพร่องและมีความแตกต่างกันแต่เมื่อองคาพยพเหล่านี้มารวมตัวกันแล้วรัฐก็จะสามารถสร้างความสมบูรณ์ขึ้นในตนเองเพราะมนุษย์มีชีวิตที่ดีได้ต่อเมื่อขึ้นอยู่กับรัฐและการมีส่วนร่วมในการรับใช้รัฐก็เหมือนกับมนุษย์คือต้องมีชีวิตที่ดีชีวิตที่ดีนั้นมีความเป็นชีวิตที่ประสุขมีความสุขสามประการคือหนึ่งสุขภายนอกคือการมีทรัพย์สมบัติพอดีแก่ความต้องการสุขทางร่างสุขทางร่างกายคือการมีสุขภาพแข็งแรงและสุขทางภายในคือการมีคุณธรรมสุขภายในนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและต้องมีความสุขภายนอกและสุขทางร่างกายจึงส่งเสริมให้รัฐจึงมีจุดมุ่งหมายบานปลายเพื่อการมีชีวิตที่ดีของมนุษย์นั้นเป็นองค์ประกอบที่และจุดมุ่งหมายของรัฐในทัศนะของอริสโตเติลองค์ประกอบที่แท้จริงของรัฐคือราษฎรซึ่งหมายถึงผู้มีส่วนร่วมในการใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐโดยตรงในด้านตุลาการและบริหาร บทบาทของราษฎรจะถูกกำหนดโดยรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งแสดงให้เห็นถึงจุดนั้นของรัฐนั้นๆไม่ได้มุ่งสร้างรัฐในอุดมคติอย่างเช่นเพโตรแต่พยายามเสนอรูปแบบของรัฐที่ดีที่สุดตามสภาพความเป็นจริงโดยการรวบรวมรัฐธรรมนูญของรัฐต่างๆมาปรึกษาค้นคว้าหาข้อมูลจากการศึกษาประวัติศาสตร์ของนครรัฐต่างๆของอริสโตเติลว่าระบบการปกครองที่ดีที่สุดตามสภาพแห่งรัฐคือราชดราธิปไตยซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างคณาธิปไตยกับประชาธิปไตยรัฐที่มีการแบ่งปันส่วนอำนาจในหน้าที่ในการปกครองโดยเด็ดขาดความยุติธรรมอาจนำมาซึ่งการแบ่งแยกดินแดนของรัฐและการยึดถืออำนาจของรัฐแก้ไขปัญหาโดยต้องทำโดยเมื่อมีรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นที่ยอมรับโดยมวลสมาชิกในรัฐและผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นคนจำนวนมากหรือน้อยโดยต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านแสดงทัศนะอย่างเต็มที่ สาม มาเคเดมาเคียเวลลี มาเคียเวลลีนั้นเป็นชาวเมืองฟลอเรนซ์ บิดาเป็นนักกฎหมายและนักศึกษามนุษยศาสตร์ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฟลอเรนซ์ หลังจากนั้นเข้ารับราชการในตำแหน่งเสนาบดีที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมภายในและภายนอกของนครฟลอเรนซ์ ต่อมามีความขัดแย้งภายในกับเจ้าเมืองฟลอเรนซ์ ทำให้เขาถูกไล่ออกจากราชการจึงต้องเผชิญกับชีวิตที่คับแค้นขมขื่นรอบตัวเขา และกลายเป็นแรงกระตุ้นให้เขาสนใจงานเขียนผลงานที่สำคัญของเขาได้แก่หนังสือชื่อเจ้าหรือ The Prince มาเคียเวลลีเห็นว่าคุณธรรมความสามารถ คือความสามารถของมนุษย์ที่จะเข้าใจถึงธรรมชาติ ที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะแวดล้อมได้อยู่เสมอ ซึ่งต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ ถ้าทำได้แล้วมนุษย์ก็จะเอาตัวรอดชนะโชคชะตา ดังนั้นผู้ปกครองตามทัศนะของมาเคียเวลลีนั้น จึงจำเป็นต้องปรับตัวให้ปรับตนให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมของมนุษย์ มนุษย์จึงไม่จำเป็นต้องดีหรือชั่ว แต่ต้องเรียนรู้ที่จะทำความชั่ว เมื่อจำเป็นเท่านั้น ความจำเป็นตามทัศนะของมาเคียเวลลีนั้น มีเงื่อนไขในการกำหนดการกระทำของผู้ปกครองชื่อปกซึ่งผู้ปกครองนั้นสามารถกระทำได้เพื่อความสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นอยู่จริงๆ เห็นแล้วทำไม่ใช่ประเด็นหลักที่ดีหรือชั่วไม่สำคัญ เช่นการทำเยี่ยงสัตว์ป่าเป็นต้น ดังคำกล่าวของเทพว่าผู้ปกครองจะต้องเป็นผู้สุนัขจิ้งจอก เพื่อหลีกเลี่ยงกับดักและต้องหาสิงโตเพื่อขับไล่สุนัขป่า และมาเคียเวลลีนั้นเห็นว่าความรุนแรงตามทัศนะของเขา หมายถึงความรุนแรงสภาวะแวดล้อมที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ผู้ปกครองหรือมนุษย์ ที่จะปกป้องกระทำทุกอย่างเพื่อวิถีทางให้ตัวเองรอดในสังคม มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมและกฎระเบียบทางสังคม เพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าว ยิ่งไปเท่านั้น เขายังดำรงตำแหน่งอยู่ในโลกที่ใช้ความรุนแรงผู้ปกครอง จึงต้องใช้ความรุนแรงได้ความเผด็จการความชั่วต่างๆ ดังนั้นความรุนแรงตามทัศนะของเขานั้นไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ประการใด ตามหนังสือเจ้า นั้นซึ่งเป็นคำสอนของมาเคียเวลลี ได้มีนักวิชาการจำนวนมาก วิพากษ์วิจารณ์ เช่นโค้ชเห็นว่าคำสอนของมาเคียเวลลีนั้นบางทีอาจจะเป็นปริศนาให้ไม่มีวันแก้แก้ตกในประเด็น หรือเฮเกล เห็นว่ามาเคียเวลลีนั้นคืออัจฉริยภาพผู้สร้างเอกลักษณ์ เอกภาพจากเศษเล็กเศษน้อยให้รวมตัวกันเป็นอาณาจักรที่สมบูรณ์ สี่ โทมัส ฮอบส์ โทมัส ฮอบส์นั้นเป็นนักปรัชญานักอักษรศาสตร์ชาวอังกฤษ ซึ่งมีชื่อเสียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือที่เรียกว่า ลีไวอาธาน ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ ทางการเมืองการปกครอง เพราะมีความเชื่อว่าความรู้คืออำนาจสูงสุดและเห็นว่าวิธีการของยุคลิกนั้นเป็นกุญแจที่สำคัญที่นำไปสู่การพิจารณา ความเห็นและข้อเสนอแนะทางการเมืองของเขาว่าเป็นสัจธรรมที่อาจโต้แย้งได้ และจะไม่ทำให้เกิดข้อเสนอแนวทางที่ว่าภัยพิบัติของสังคมอังกฤษที่กำลังถลำอยู่นั้นไปในสงครามกลางเมืองพอจะเหนี่ยวรั้งให้กลับมาได้ถ้าทุกคนสามารถเข้าใจเหตุผลของวิวัฒนาการและเป้าหมายของสังคมของประชาคมทางการเมือง อย่างแจ่มแจ้งในรูปแบบที่สามารถสร้าง และพิสูจน์ได้เหมือนทฤษฎีเรขาคณิตของยุคลิก การวิเคราะห์ ทางการเมืองและการบรรยายถึงสภาวะธรรมชาติและการก่อให้กำเนิดของรัฐอยู่บนพื้นฐานของจิตวิทยาแบบกลศาสตร์ ปฏิกิริยาขั้นพื้นฐานของความชอบธรรมและความเกลียดปรากฏออกมาในรูปของความต้องการ และแสวงหาโอกาสและการดำเนิน หรือแม้กระทั่งการกลัวตายนั้นสามารถเรียกร้อง ต่อคอมมอนเวลท์ให้อนุญาต ให้เขาเดินทางกลับอังกฤษโดยโฮช ได้ยอมรับแนวคิดของกลุ่มรัฐสภา ที่ว่างลงอธิปัตย์นั้นควรปกครองด้วยความยินยอมของประชาชนส่วนใหญ่เสียมากกว่าการปกครองโดยอ้างอิงเทวสิทธิ์แต่ขอใช้ทฤษฎีสัญญาประชาคมเพื่อ พิสูจน์ให้เห็นถึงผลลัพธ์ขั้นสุดท้ายขันของการก่อตั้งรัฐบาลโดยการยินยอม จะนำไปสู่อธิปัตย์ ที่มีการอำนาจสมบูรณ์ยิ่งกว่าสภาพแวดล้อมทางปรัชญาของโทมัส ฮอบส์ได้แก่ความคิดของกาลิเลโอ ฟรานซิส เบคอนในผลงาน ของเขาพร้อมทั้งชำแหละรัฐออกเป็นสี่ส่วน ด้วยวิธี การรวบรวมและแยกแยะซึ่งทำให้ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนยากส่วนที่ยากที่สุดคือมนุษย์ ซึ่งมีลักษณะทั่วไปคือเอาแต่ใจสภาตัวเองสภาวะเช่นนี้ชื่อว่า สภาวะธรรมชาติพร้อมจะหาหลักฐานมายืนยันและสาธิตแนวคิดนี้โดยยกตัวอย่างของพวกอนารยชนจากสภาวะนี้ฮอบส์ได้ประดิษฐ์สัญญาประชาคมที่เป็นบ่อเกิดของกฎธรรมชาติที่มีการอธิบายการกำเนิดของรัฐว่าเกิดจากการยินยอมของแต่ละบุคคลถูกควบคุมต่อจากนั้นมาถึงองค์อธิปัตย์ที่ทำหน้าที่ในการควบคุมสัญญาประชาคม อีกทีหนึ่งองค์ประกอบแต่ละส่วนนี้ทำให้หน้าที่ที่จะยึดเหนี่ยว ลาเวียทิน หอผิดว่าเข้าใจความคิดของเขานั้นแตกต่างจากเพโตรและอริสโตเติลคือ เขาได้มองว่าปรัชญาทางการเมืองของเขานั้นปลอดค่านิยมและไม่สนใจในเรื่องเรื่องสิ่งที่ดีหรือเลว ไม่ตอบปัญหาเกี่ยวกับชีวิตที่ดีขึ้น เรื่องเป็นเรื่องปัญหาของแต่ละบุคคลหรือแม้เท่านั้น เพโตรและอริสโตเติลนั้นมุ่งอยู่กับปัญหาเรื่องความยุติธรรมของชีวิตที่ดีหรือรัฐที่ดีหรือคนที่ดีหรือพลเมืองที่ดี ขอให้รู้ว่าการแข่งขัน ความหวาดระแวงและการแสวงหาเกียรติยศ เป็นสภาวะแห่งจิตใจที่ทำให้มนุษย์ต่อสู้กัน สภาวะแรกมนุษย์ต้องบุกเบิกเพื่อยึดครอง สภาวะที่สองเพื่อปกป้องตนเองและสภาวะสุดท้าย ตั้งแต่สาเหตุเล็กสาเหตุน้อยไปจนถึงการต้องการให้คนอื่นยอมสงบยอมสยบอยู่ภายใต้อำนาจระหว่างรัฐ เช่นเดียวกับข้อนิยามทุกแง่ของการเคลื่อนไหวในธรรมชาติจึงเป็นสิทธิการเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งก็ได้หมายถึงปัจเจกบุคคลผู้มีสิทธิ์อ้างกรรมสิทธิ์อยู่ในสภาวะธรรมชาติ และขอให้รู้ว่าการแข่งขันความหวาดระแวงและการแสวงหาเกียรติยศนั้น เป็นสภาวะแห่งจิตใจที่ทำให้มนุษย์ต่อสู้กับสภาวะแรก มนุษย์ผู้บุกเบิกเพื่อยึดครองสภาวะที่สองเพื่อปกป้องตนเองจากสภาวะสุดท้ายตั้งแต่สาเหตุเล็กๆน้อยๆไปจนถึงการต้องการให้คนอื่นเพิ่มงบประมาณอยู่ในอำนาจในระหว่างรัฐเช่นเดียวกันกับ นิยามทุกอย่างในแง่ของการเคลื่อนไหวมิติทางธรรมชาติ จึงเป็นสิทธิในการเคลื่อนไหวไปทางทิศเดียวกันเดียวกัน ซึ่งหมายถึงประเทศที่มีบุคคลซึ่งมีสิทธิ์อ้างกรรมสิทธิ์อะไรก็ได้ในสภาวะธรรมชาติ หรือทำอะไรก็ได้ เพื่อปกป้องตนเองในขณะที่กดดัน ธรรมชาติหมายถึงการยับยั้งชั่งใจตนเองในการขับเคลื่อนไปในทิศทางทิศทางใดทิศทางหนึ่ง เพื่อไม่ให้ตนเองได้รับความบาดเจ็บอันตรายเกิดมาจากเหตุผลที่มีอยู่แล้วในตัวปัจเจกบุคคล ตามกฎธรรมชาติจึงประกอบด้วย หนึ่ง การแสวงหาสันติสุข สอง การยอมเราโอนธรรมชาติโดยที่ไม่มีขอบเขตและ สาม การยึดมั่นในข้อตกลงที่กำหนดไว้ เขาได้เห็นว่าสัญญาประชาคมนั้น คือการจำกัดขอบเขตของการเคลื่อนไหวของมนุษย์ ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้ามกับธรรมชาติของมนุษย์ องค์อธิปัตย์จำเป็นต้องมีอำนาจ เด็ดขาดในการบังคับแก้ไข สัญญาประชาคมต่อผู้ที่ต้องการจะแหวกที่จำกัดออกไป เพื่อกลับคืนสู่อำนาจสภาวะธรรมชาติ เพราะองค์อธิปัตย์และสัญญาประชาคมนั้นล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา
ไม่ได้แค่